สวัสดีครับผมชื่อเตอร์ครับมาทำตาหมอยุ้ยตอนนี้ก็ผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วครับจริงๆแล้วผมเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงตั้งแต่กำเนิดก็คือว่าตอนเด็กผมไม่รู้เลยว่าผมเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็นึกว่า เราตาตี่เป็นกรรมพันธุ์หรือเปล่า แล้วก็รู้สึกว่าแบบพอมาหาหมอยุ้ยครับหมอยุ้ยก็บอกว่าจริงๆแล้วเตอร์เป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงตั้งแต่กำเนิดก็ทำการรักษาที่จาเรมคลินิกกับหมอยุ้ยครับสมัยก่อนผมชอบโดนเพื่อนล้อว่าแบบเฮ้ยเตอร์ลืมตาหน่อยสิลืมตาลืมตาได้แล้วอย่าแล้วผมรู้สึกว่าแบบมันเป็นปมของผมผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผมรู้สึกโอเคมากและรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนี่แบบว่าโหง่ายขึ้นเยอะครับไม่ว่าจะในการถ่ายรูปหรือว่าไปคุยกับเพื่อนหรือคุยกับคนในสังคมต่างๆเขาก็มองว่าหน้าตาเรา friendly ขึ้นครับพอมาทำปุ๊บเพื่อนก็เลิกล้อครับไม่มีใครล้อเลย happy ขึ้นเยอะแล้วมั่นใจในตัวเองขึ้นเยอะมากครับ